คลิปนี้นกจะพาเพื่อนๆไปถอนเหรียญ MCASH เวอร์ชันหนึ่งจากเครื่องขุด MGP ในกระเป๋า Bitget Wallet กันนะคะ เดี๋ยวเราไปที่กระเป๋า Bitget Wallet กันเลยค่ะ นี่เป็นกระเป๋าที่นกจะถอนเหรียญ MCASH นะคะ อย่างที่บอกในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ ว่ากระเป๋า Bitget Wallet เนี่ยมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า เมื่อเราเชื่อมต่อกับเว็บไซต์ภายนอกแล้ว เราสามารถที่จะทำธุรกรรมต่อเนื่อง กับกระเป๋าใบอื่น ๆ ได้ โดยที่ไม่ต้องออกกลับไปหน้าหลักของกระเป๋าแต่ละใบได้นะคะ แต่เราต้องเตรียมค่าแก๊สไว้ให้พร้อมนะคะ ค่าแก๊สก็คือเหรียญ บี เอ็น บี เตรียมไว้ให้พร้อมทุกกระเป๋านะคะ เดี๋ยวเราไปถอนเหรียญ MCASH กันเลยค่ะ ไปตรงเมนูค้นพบนะคะ เมนูด้านล่าง ถ้าเพื่อนๆยังไม่เคยเชื่อมต่อกับเว็บไซต์เพื่อนๆก็มากดที่รูปแว่นขยายด้านบนนะคะ แล้วก็พิมพ์ชื่อเว็บไซต์ไปเลยค่ะ ถ้าเคยเชื่อมต่อแล้วก็มากดที่ The App ของฉันนะคะ แล้วก็เลือก MCASH MGP Platform กด Connect Wallet เลือก Bitget Wallet เชื่อมต่อกระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปนะคะ กด จี เอ็น Forever ค่ะ จะเห็นว่ากระเป๋าใบนี้นกมีเหรียญ MCASH อยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า เหรียญนะคะ ไม่ได้ถอนมาประมาณ สาม เดือนนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยค่าแก๊สค่อนข้างแพงนะคะ ก็เลยไม่ได้ถอนเหรียญออกไป แต่เมื่อช่วงกลางเดือนพฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ Binance ก็มีการปรับค่าแก๊สให้ถูกลงนะคะ ต่อไปก็จะวางแผนถอนเหรียญเดือนละครั้งนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณเดือนละ สี่ร้อย เหรียญ เพราะว่ามันจะส่งผลกับอัตราส่วนแลกระหว่างเหรียญ MCASH กับเหรียญ MCoin นะคะ เราจะแลกเหรียญ MCoin ได้น้อยลงนะคะ ถ้าเกิดว่าเราถอนช้า กด Claim Reward ค่ะ กดยืนยันใส่รหัส การถอนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตรงช่อง pending นะคะ จะเหลือ MCASH อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หก นะคะ เครื่องขุดก็จะขุดเหรียญต่อเนื่องแบบเรียลไทม์นะคะ เสร็จสิ้นไปหนึ่งกระเป๋านะคะ กด disconnect นะคะ จิ้มไปที่เลขกระเป๋า แล้วก็กด disconnect แล้วเราก็มาเลือกที่ที่วงกลมไว้ด้านบนนะคะ เป็นการเลือกกระเป๋าต่อไปนะคะ ต่อไปเราจะถอนกระเป๋าที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ กดเลยค่ะ กดสลับ wallet กด จี เอ็น Forever กระเป๋านี้นกก็มีเหรียญที่ยังไม่ได้ถอนอยู่ หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า MCASH เหมือนกันนะคะ กด Claim Reward ค่ะ กดยืนยันใส่รหัส รอระบบประมวลผลแป๊บหนึ่งนะคะ กระเป๋าที่สองถอนเสร็จแล้วนะคะ จิ้มตรงเลขกระเป๋าค่ะ กด Disconnect แล้วเราก็ไปเลือกกระเป๋าใบต่อไปนะคะ ที่เราจะถอน กดเลือกกระเป๋าค่ะ ถอนกระเป๋าต่อไปนะคะ กดสลับ Wallet Connect Wallet ค่ะ เลือก Bitget Wallet กด จี เอ็น Forever กด Claim Reward ยืนยันใส่รหัส รอระบบประมวลผลแป๊บหนึ่งค่ะ นี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นกระเป๋าใบที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะถอนอีกหนึ่งใบนะคะ กดที่เลขกระเป๋า กด Disconnect เลือกกระเป๋า กดกระเป๋าใบที่ สี่ ต่อไปนะคะ กดสลับ Wallet กด Connect Wallet ค่ะ เลือก Bitget Wallet กด จี เอ็น Forever กด Claim Reward ยืนยันใส่รหัส เมื่อระบบประมวลผลเสร็จสิ้นก็แสดงว่าการถอนเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ถอนต่อเนื่อง สี่ กระเป๋า โดยไม่ต้องออกกลับไปยังกระเป๋าหลักของแต่ละกระเป๋านะคะ นี่คือการถอนเหรียญ MCASH เวอร์ชันหนึ่ง จากเครื่องขุด MGP ในกระเป๋า Bitget Wallet นะคะ อย่างที่บอกว่าเราสามารถถอนได้อย่างต่อเนื่อง เดี๋ยวเราออกกลับไปที่หน้าหลักของกระเป๋านะคะ กดที่เลขกระเป๋า กด Disconnect กด Back กลับออกไปนะคะ กดตรง Wallet นะคะ เมนูด้านล่าง เราก็จะเห็นว่ามีเหรียญ MCASH เข้ามาในกระเป๋าเราแล้วนะคะ เราถอนไป หนึ่งพันสามร้อย เหรียญนะคะ ในการถอนแต่ละครั้งนะคะ จะมีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ ยี่สิบ MCASH นะคะ แล้วก็ค่าแก๊สนะคะ โดยใช้เหรียญ บี เอ็น บี จะอยู่ที่ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ สตางค์ นี่ก็เป็นขั้นตอนการถอนเหรียญ MCASH เวอร์ชันหนึ่ง จากกระเป๋า Bitget Wallet นะคะ